สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ มาเข้าป่าเห็ดนะคะ มาส่องเห็ดค่ะพี่น้อง เบิ่งเห็ดหยังนี่ มีแต่เห็ดเบื่อให้ขาวไปเบิด โอ้ยเนาะ เบิ่งดูค่ะ มาลุ้นกันว่าสิได้บ่ค่ะพี่น้อง โอ้ย กินได้บ่ เบิ่งค่ะ ตุ่มๆ พุ้นน่ะ ให้ขาวไปเบิดเลยค่ะพี่น้อง บ่เคยกินเนาะค่ะ มาชมต้นไม้ใหญ่ๆกันเด้อค่ะพี่น้อง ธรรมชาติ ลมหวอยหวอย คนมักหาเห็ดเนาะ บ่มีเห็ดก็เข้าป่าเด้อพี่น้อง ชมไปด้วยกันค่ะ โอ้ย พ้อแต่เห็ดไอ้นั่น พ้อแต่เห็ดเบื่อเนาะค่ะพี่น้อง เห็ดเบื่อ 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 คนก็เบื่อเด้ล่ะ คันบ่มีเห็ด บ่มีแต่เห็ดเบื่อเด้อค่ะ แถวนี้ดี มันบ่มีห้างล่าสัตว์เด้อค่ะ มื้อนี้เพิ่นบ่ได้ปิดเด้อค่ะ มาเบิ่ง มาจอบเบิ่งเห็ดค่ะพี่น้อง ว่ามันสิมีหลงเหลือบ่ ป่าจั่งซี้ ทางอื่นเพิ่นก็ยังขึ้นอยู่เด้ ป่าจั่งซี้ ทางนี้คือบ่ขึ้น เบิ่งมีแต่เห็ดไอ้ดอกขาวๆน้อยๆนี่แหม ย่างไวๆ โอ้ย เห็ดมันปูพี่น้อง ป๊าด ตั้งดอกหนึ่ง เห็ดมันปู นี่ค่ะ เห็ดมันปูเด้อค่ะ <laughs> เบิ่งดอกงามๆพี่น้อง โอ้ย มีอยู่ค่ะ นั่น สี่ห้าดอก มีอยู่ แต่บ่เก็บค่ะ มันบ่หลาย จักว่าสิเก็บไปเฮ็ดหยังเนาะ ชมบรรยากาศไปนำกันเด้อค่ะพี่น้อง ไม่ได้เห็ดก็ชมธรรมชาตินะคะ พี่ๆเพื่อนๆ FC ที่น่ารักทุกท่าน มาเบิ่งนำกันค่ะ บรรยากาศในป่าของประเทศเดนมาร์ก ป่าโล่งป่าโปร่ง หางานส่งเจ้านายค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ หม่องนี้ก็มีหน่อยหนึ่ง เห็ดมันปู มันคือบ่หลาย คือบ่หลายคือประเทศอื่นค่ะพี่น้อง ประเทศอื่นขึ้นเป็นแผงอยู่ ประเทศข่อยนี่ โอ้ย หาสิแกงจักหม้อก็ยากเนาะค่ะพี่น้อง นี่เห็ดเมามีหลายอยู่เด้ค่ะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ เบิ่งดู ข่อยก็ตาดีเด้อล่ะ นี่ จี่เห็ด จี่เห็ดเผิ้งแม่นบ่พี่น้อง แม่นบ่ ลองปิเบิ่งดู แม่นค่ะพี่น้อง จี่เห็ดเผิ้งน้อยเด้อนี่ เห็ดมันปูค่ะ ดอกบ่ใหญ่ มันหนาวแล้วพี่น้อง พามาชมธรรมชาติเด้อค่ะนี่ บ่ได้เห็ดดอก โอ้ย เห็ดมันปู สองดอกนี่คือใหญ่แท้ ป๊าด งามพร้อมพี่น้อง ป๊าด งามงาม คือมีหน่อยแท้ล่ะ นี่จ้ะ จีมันจ้ะ จีมัน ป๊าด พี่น้อง เบิ่งค่ะ เก็บก่อนเพื่อสิมีหมู่มัน ที่ได้พอผัด แนมหาก่อน ป๊าด คือดอกงามแท้ โอ้ย เห็ดหมากค่ะพี่น้อง เห็ดหมาก เห็ดตะไคร้เบิ่งมันหนาวค่ะพี่น้อง ขึ้นมาหนองมาแหนง ขึ้นมาหลายแม่พี่น้อง สะออน สะออนสองดอกนี่ งาม ชมธรรมชาติเด้อค่ะพี่น้อง ต้นไม้ใหญ่ๆ งามๆ โอ้ย หาเห็ด เห็ดกะมีแต่เห็ดหยังบุค่ะพี่น้อง ป๊าด เห็ดหยังนี่พี่น้อง เบิ่งค่ะลม ได้ยินเสียงลมบ่พี่น้อง เห็ดหยังคะเนี่ย กินได้บ่ กินได้บ่ บ่ฮู้จักว่าเห็ดหยังพี่น้อง ป่าสน เบิ่งค่ะ ป๊าด ไปค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะพี่น้อง ไปค่ะ เบิ่งบรรยากาศในป่าสนพี่น้อง เข้าไปข้างในบนทางลึกข้างนั้นเด้ค่ะพี่น้อง โอ้ย เห็ดหมากอะนั่นเบิดแล้วค่ะ ตอนนั้นเพิ่นปลูกไอ้ที่ยิงสัตว์หม่องนี้เนาะค่ะ ตอนนี้เพิ่นรื้อออกแล้ว หน้านี้ก็หน้าล่าสัตว์นะคะ แต่ว่ามื้อใดส่วนเพิ่นสิเข้าป่าล่าสัตว์นี่เพิ่นก็ติดป้ายไว้ข้างนอกเด้ค่ะพี่น้อง ห้ามเข้า ป๊าด เห็ดเงียบอีหลีค่ะพี่น้อง เงียบกริบเลยค่ะ เบิ่งเห็ดมันปู เห็ดมันปูดอกน้อยๆ เห็ดมันปูดอกน้อยๆ อดอีหลีเด้ ประเทศเดนมาร์กนี่เห็ดมันปูบ่หลายคือประเทศอื่นค่ะพี่น้อง ประเทศอื่นนี่เขาขึ้นเป็นแผง ประเทศเดนมาร์กนี่น้อยที่พ้อเห็ดมันปู ไปค่ะ ออกไปหารถ บ่มีดอกพี่น้อง โอ้ย ชมธรรมชาติไปเด้อค่ะ หวังสิพ้อจักดอกนี่ ก็คงบ่ได้พ้อดอกค่ะพี่น้อง เป็นหยังนี่ขาวๆ นี่ ป๊าด พ้ออยู่พี่น้องนี่ นี่คือขาเห็ดเผิ้งเด้อค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งค่ะ ขาตันดีดี โอ้ย จักว่าดอกมันไปไส แนมหาก่อน เผื่อมันมีหมู่มันอยู่นี่ เทื่อเพิ่นสิขึ้นเป็นหมู่ตัวค่ะพี่น้อง บางทีอากาศมืดๆ ก็มองไม่เห็นนะคะทุกคน ต้องเล็งค่ะ บ่มีดอกพี่น้อง เล็งแล้ว ไปค่ะ โอ้ย ชมบรรยากาศในป่าไปเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ ต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆ งามๆ อุดมสมบูรณ์ ธรรมชาติ คนมักหาเห็ดกะเลาะไปค่ะพี่น้อง โอ้ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ Thank you to everyone แอดลงคลิปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม เข้ามากดติดตาม กดไลค์ให้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ